ให้ดูข่าวนี้น่าสนใจมากทีเดียวว่าตอนนี้ Brand Insight Asia เขารายงานว่า Porsche เนี่ยจะร่วมพัฒนาเรือยอชต์พลังงานไฟฟ้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าของมาคานรุ่นใหม่ เริ่มต้นมีแค่ 25 ลำนะครับ ซึ่ง Porsche เขาร่วมมือกับ Frauscher Shipyard ซึ่งเป็นผู้ผลิตเรือเดินสมุทรจากออสเตรีย พัฒนาเรือยอชต์พลังงานไฟฟ้า เป็นเรือยอชต์พลังงานไฟฟ้านะฮะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอยู่ในน้ำเนี่ยแหละฮะแล้วก็เป็นออกแบบโดย Porsche คงทั้งสวยทั้งแพง ติดตั้งเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนของรถพลังงานไฟฟ้า Porsche มาคาน เอาเทคโนโลยีจากมาคานเนี่ยมาใช้ มาคานเป็นมินิ SUV ของ Porsche ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่น flagship ของเขาเป็นเรือธงนำที่กำลังเปิดตัวในอนาคต งานนี้เขาจะทำรุ่นแรกออกมา Limited Edition นะครับ มีจำนวนจำกัดแค่ 25 ลำ ในปี 2024 นะครับ ลุสเมคเคซึ่งเป็นรองประธานและสมาชิกคณะกรรมการบริหาร ผู้กำกับดูแลส่วนงานการเงินและเทคโนโลยี สารสนเทศของ Porsche AG เขาบอกว่าทั้งสองบริษัทได้ร่วมกันพัฒนาเรือยอชต์ Frauscher Porsche 850 Phantom Air ที่มากับสมรรถนะสูงไม่ต่างกับรถสปอร์ตของแบรนด์ Frauscher and Porsche 850 Phantom Air ใช้พื้นฐานเดิมจากเรือ Day Cruiser รุ่น Frauscher 858 Phantom Air โดยไม่มีการปรับเปลี่ยนใด ๆ ลำตัวเนี่ยของเรือจะมีมิติความยาว 8.67 เมตรนะฮะ กว้าง 2.49 เมตร โดย Porsche มีหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนระบบดังกล่าว ที่จะนำมาจากมาคานรถยนต์ SUV ขนาดเล็ก ซึ่งจะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุรวมประมาณ 100 kWh น่าจะเป็นกิโลวัตต์ per hour นะฮะ พร้อมเทคโนโลยีแรงดันไฟฟ้า 800 โวลต์ของ Porsche ซึ่งจะทำให้เรือยอชต์ลำนี้สามารถชาร์จพลังงาน ได้ทั้งจากสถานี DC Fast Charging แล้วก็จาก AC Charging ด้วย Porsche 858 Phantom Air สามารถรองรับผู้โดยสารจำนวนสูงสุดได้ถึง 9 คน แล้วก็มีสระว่ายน้ำพร้อมเบาะนอนสำหรับอาบแดดจำนวน 2 ตำแหน่ง และพวงมาลัยควบคุมหางเสืออีก มีสมอเรือซึ่งทำจากสเตนเลสสตีลด้วย พร้อมอุปกรณ์ที่ช่วยหย่อนและดึงสมอเรือขึ้นจากน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ Frauscher Porsche มีกำหนดพร้อมส่งมอบในปี 2024 นะฮะ และสามารถ pre-order ได้ คนไหนที่สนใจที่ผมอ่านมาทั้งหมดนี้คือคุณจับต้องได้นะฮะนะสำหรับคนซึ่งมีเงินมากพอเนี่ยแล้วไม่รู้จะทำไงชีวิตถ้าเกิดมีทั้งนาฬิกา Richard Mille แล้ว หรือมีตั้ง Porsche แล้วเนี่ยขับเล่นบนท้องถนนเนี่ย ถ้าคุณต้องการอวดให้มัน show off เต็มที่แบบที่คนอื่นเขาหมั่นไส้เนี่ยนะฮะ คุณสั่ง pre-order ตอนนี้เรือรุ่นพิเศษ Frauscher Porsche ส่งมอบในปี 2024 First Edition ผลิตขึ้น 25 ลำ เรือยอชต์จะได้รับการประกอบขึ้นที่ Frauscher Shipyard ซึ่งอยู่ในเมืองโอสดอฟประเทศออสเตรีย โดย Porsche เนี่ยจะรับหน้าที่ในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ก็คือเรือทั้งหมด รวมไปถึงการดูแลด้านบริการหลังการขาย ผมเข้าใจว่าในเมืองไทยอาจจะมีลูกค้าด้วยนะฮะ ใช้ชีวิตอย่างครบเครื่องครบครันเนี่ยนะฮะ